สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดู DC5 นะครับผม คันนี้ก็เป็นเครื่อง K ยี่สิบสี่ นะครับ เซ็ตเทอร์โบนะครับ เป็นสเต็ปเครื่องเดิมเซ็ตเทอร์โบนะครับผม อ่างานประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับว่าวิ่งยังไงนะครับ ล้อขอบ สิบแปด นะครับ ไป เราจะพาไปชมกันว่า K ยี่สิบสี่ เดิมๆเซ็ตเทอร์โบ วิ่งยังไงนะครับผม ไป พร้อมกับยาง พร้อมยาง อ่าถ้าพร้อมแล้วไป ดูครับวิ่งยังไงนะครับ เครื่องเดิมนะครับ เอร้อยแปดสิบนะครับ อ่าร้อยแปดสิบครับ อ่า วิ่งกันอย่างนี้นะจ๊ะ บูศูนย์จุดแปดนะครับ อ่า วิ่งกันแบบนี้นะครับ อันนี้จูน dyno ไว้ สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ เป็นเครื่องเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผูกเทอร์โบแค่ลูกเดียวนะครับ อ่ากล่อง อี ซี ยู Shop นะครับ นี่นะครับ อ่า อี ซี ยู Shop นะครับ แล้วก็จะมีบิด วี เทค นะครับ ใครอยากได้นะครับ แรงๆแบบนี้ขับสนุกสนุกแบบนี้ติดต่อที่ udomwun_racing ได้เลยนะครับ